สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการอัพชื่อเสียงนะครับให้สามารถร่วมเล่นทีมกับเพื่อนๆได้นะครับตอนนี้ชื่อเสียงผมมีห้าสิบนะครับแรกๆมีสี่สิบสี่นะครับไม่สามารถเล่นเป็นทีมหรือเล่นเป็น rank ได้นะครับให้เล่นแบบโหมดไม่มี rank นะครับ อ่านะครับผมแล้วก็เป็นโหมดโซโล่ด้วยนะครับเราแนะนำจะเป็น map นูซ่านะครับนูซ่าจะเป็น map ที่พื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งนะครับมันแป๊บเดียวมันจบนะครับ อ่าครับแต่ว่าเราต้องเล่นให้เป็น top หนึ่งในห้าหรือหนึ่งในสามของเกมนะครับ เราจะบวกทันทีเลยนะครับ map ละหนึ่งชื่อเสียงนะครับ ซึ่งต่อวันนะครับมันจำกัดแค่วันละหกชื่อเสียงนะครับในการกู้คืนนะครับตอนนี้ผมได้ห้าสิบหกแล้วนะครับจากห้าสิบเป็นห้าสิบหก เล่นทั้งหมดหก map นะครับถ้าเล่นให้ติด top ตลอดนะครับถ้าเล่นไม่ติด top มันก็จะเป็นสอง map ขึ้นหนึ่งชื่อเสียงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่ผมเล่นนะครับ นี่นะครับดูวันเริ่มที่ดูที่วันที่ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดผมเล่นไม่ดีเองนะครับมันก็ต้องแปดนะครับ นี่นะครับรอบต่อไปนะครับผมจะเล่นนูซ่าไม่จำไม่จัดอันดับนะครับแล้วก็เล่น map นูซ่านะครับเราก็ดูใช้ชื่อเสียงเลยนะครับชื่อเสียงผมตอนนี้กู้ได้หกสิบสองแล้วนะครับก็วันนี้กู้คืนได้ศูนย์แล้วนะครับมันสามารถกู้ได้วันละหกชื่อเสียงนะครับ ก็ พอถึงหกสิบสองแล้วนะครับ มันก็จะ ชื่อเสียงดีในอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่ารอบพรุ่งนี้นะครับผมจะทำได้มากแค่ไหนนะครับนี่นะครับวันที่หกนะครับผมเล่นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมเล่นสี่แมตช์นะครับบางแมตช์มันก็จะขึ้นสองชื่อเสียงนะครับบางแมตช์ก็ขึ้นหนึ่งชื่อเสียงนะครับ ก็นี่นะครับรอบต่อไปก็ไม่จัดอันดับเหมือนเดิมนะครับ map นูซ่านะครับ ก็นี่นะครับกดไม่จัดอันดับแล้วก็ map นูซ่านะครับแล้วก็กดเริ่มเกมนะครับตอนนี้ผมทำได้เป็นหกสิบเก้าชื่อเสียงแล้วนะครับ ก็วันที่เจ็ดนะครับไปดูที่วันที่เจ็ดผมเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผมเล่นเจ็ด map นะครับ กู้ได้เจ็ดชื่อเสียงนะครับเดี๋ยวดูว่าผมเล่นกี่แมตช์นะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดผมเล่นแปด map นะครับกู้ได้เจ็ดชื่อเสียงนะครับบาง นี่นะครับบางอันก็ต้องเล่นสองนะครับ นี่นะครับผมกู้ได้ศูนย์แล้วนะครับต่อไปนะครับเรามาดูนะครับตอนนี้ชื่อเสียงผมเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมเล่นต่อเนื่องเลยนะครับตอน นะครับ ก็วันที่แปดเรามาดูกันนะครับว่าเรากู้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ เจ็ดชื่อเสียงนะครับ เราเล่นทั้งหมดกี่แมปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เล่นหกแมปทั้งหมดนะครับ แต่ได้เจ็ดชื่อเสียงนะครับ ในการกู้คืนกลับมานะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมถึง แปดสิบ แล้วนะครับ สามารถร่วมทีมกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ชื่อเสียงคุณดีแล้ว นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมไล่มาตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ จาก สี่สิบห้า นะครับ มาจนถึง อ่า แปดสิบ นะครับ ดูสิครับ ผมกู้ ผมใช้เวลากู้วันที่ ผมใช้เวลากู้ทั้งหมด ห้า วันนะครับ ในการ กู้ชื่อเสียงกลับมาให้เล่นตามปกติได้นะครับ ตอนนี้ผม แปดสิบ แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมเล่นทั้งหมด สาม แมปนะครับ ในการขึ้น แปดสิบ นะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ